นี่คือคุณพ่อของเด็กทั้งสองคนนี้ดูเหมือนว่าเขาจะโหดมากๆ
นี่ไอ้ลูกทั้งสองคนพ่อบอกไปแล้วใช่ไหมว่ากฎในการอยู่บ้านหลังนี้มีอะไรบ้างพวกแกเนี่ยอย่าลืมทำตามนะเข้าใจไหมข้อแรกอะนะ
ห้ามพวกแกน่ะ
มีแฟนเข้าใจไหมใครที่ไม่เชื่อฉันเนาะฉันจะไล่ออกจากบ้าน
โอ้ อะไรกัน
เข้าใจแล้วก็ไปโรงเรียนกันได้แล้ว
พ่อครับจะมีกฎอะไรอีกไหมอ่ะมีแค่นี้ผมทำได้อยู่แล้ว
แหมนะหนูไม่เคยแหกกฎสักครั้งเลยคุณพ่อก็รู้นะไว้ใจพวกเราได้ก็ขอตัวไปโรงเรียนก่อนนะบ๊ายบายและนี่ก็คือกิฟกับเกตพวกเขาเป็นพี่น้องที่รักกัน
ฮิฮิ
มากๆเดี๋ยวถึงโรงเรียนนะเจ้าเกตพี่บอกอะไรไว้ก่อนเลยนะว่าพี่ขอตัวไปหาแฟนก่อนพี่จะไม่ไปโรงเรียน
ฮิ โอ้ โอ้ถ้าพ่อรู้ว่าพี่ไม่ไปโรงเรียนแล้วแบบนี้ก็ผมก็โดนดุไม่เอาด้วยหรอก
อืมดิ ฉันให้ค่าขนมเธอยี่สิบบาทเธอจะเอาปะล่ะแค่เป็นหูเป็นตาให้ฉันก็พอ
น่านะน้องเฮ้ยน่าเบื่อชะมัดเลยพี่สาวคนนี้ก็ได้ก็ได้
พี่ ดูเหมือนว่ากิฟนั้นจะไปนัดพบกับแฟนแล้วเธอเองก็ไม่เข้าในโรงเรียน
ที่รักคิดถึงจังเลยกาตา
คิด
ถึงกิฟเหมือนกันนะพ่อไม่ว่าเหรอถ้าพ่อรู้ว่าเรามาเจอกันจะโดนด่าปะ
โอ้ยไม่รู้หรอกเพราะว่าเราอ่ะบอกน้องเราไว้แล้วว่าพ่อมาที่โรงเรียนเมื่อไหร่ให้โทรบอกเรานะแบบเนี้ย
น่ารักจังเลยรักนะรักจุบุจุบุรักเหมือนกันนะเจ้าบุ
ดูเหมือนว่าตอนนี้เกตจะเครียดมากๆ
เฮ้ยถ้ารู้เข้าตายแน่ๆเพื่อเงินยี่สิบบาทแล้วแล้วก็ <laughs> ปาดน้ำตาแล้วก็ไปต่อเออฉันก็คงคิดว่าฉันคงไม่ซวยขนาดนั้นหรอกไอพี่สาวปีศาจหมูตอนนั้นถ้าเลิกเรียนแล้วไม่ให้ตังค์ฉันนะฉันจะฟ้องพ่อเคยคอยดูเอ๊ะคุณครูครับครับสวัสดีครับ
เอาพี่สาวไม่มาด้วยแล้ววันนี้น่ะ
ก็นะครับพี่สาวผมก็มีธุระนั่นแหละคงไม่มีอะไรหรอกเออว่าแต่คุณลุงครูพละมีอะไรหรือเปล่า
น่า โอ้ก็เปล่าหรอกไปไปเข้าไปในโรงเรียนซะ
นี่ไอ้เกสพี่สาวแกไม่มาเหรอพ่อแกน่ะเลิกตั้งกฎหรือยังฮะน่าสงสารชะมัดเลยว่าชีวิตแกน่ะ
ก็ช่างมันเถอะรีบเข้าไปเรียนกันเถอะวันนี้มีวิชาครูบีบี้เอาล่ะนักเรียนจ๋าจะมีคนใจดีมาแจกขนมและก็หนังสือเราด้วยนะเขาก็เป็นคนที่ทำให้โรงเรียนนี้โด่งดังมากๆนั่นก็คือพ่อของเกตนั่นเอง
ด้วย แล้ว เออพ่อเฮ้ยพ่อเหรอพ่อจะมาเหรอแต่ตายแล้วพี่ยังไม่เข้ามาโรงเรียนเลยเฮ้ยเออทำยังไงดีนะคือคือว่าคุณครูครับครูครับผมอยู่นี่ครับ
หืม มีอะไร
คือว่าผมปวดฉี่มากเลยผมขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บนะ
เอาเอารีบไปรีบมาซะนะโอ้ยตายแล้ว
ไม่ได้การละกฎแรกของบ้านก็ทำไม่ได้นี่นายฉันขอยืมโทรศัพท์หน่อยฉันมีธุระต้องทำน่ะอ่านะเดี๋ยวฉันให้ยี่สิบบาทอืมเบอร์พี่อยู่ไหนล่ะเนี่ยโอ้ยพี่กิ๊ฟฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลได้ยินป่ะพี่พ่อจะมาโรงเรียนแล้วนะรีบกลับมาเลยไปสวนน้ำเหรอบ้าเรื่องไงเนี่ยรีบมาเลยนะรีบเข้ามาเลยนะตอนนี้พ่อกำลังจะเข้ามาในโรงเรียนเฮ้ยขาดทุนหมดเลยเนี่ย
ฮะ โอ้ย โอ้ ฮะอะไรนะพ่ออยู่โรงเรียนเหรอโอ้ยฉันอยู่สวนน้ำอยู่เลย
ยังไงสานายก็ช่วยรับหน้าก่อนนะเอ้ยเอ้ยพ่อพ่อตา
เออเดี๋ยวฉันจะรีบกลับตอนนี้แหละในที่สุดคุณพ่อของเกตและกิฟก็ได้มาที่โรงเรียนดูเหมือนว่าเขาเองก็จะเป็นคนที่ใหญ่โตมากๆ
เอาละวันนี้มีนัก
การเมืองมาแจกหนังสือพวกเราด้วยนะ
ลูกสาวฉันอยู่ไหนนะ
เฮ้ยพ่ออย่ามานะแต่สวยแล้วไงล่ะเมื่อไหร่จะมานี่พี่กิ๊ฟกำลังเดินแจกหนังสือมาถึงผมแล้วมาหรือยังเนี่ย
เอ๊ะนั่นมันลูกชายผมนี่นา
เฮ้ยพ่อแป๊บนึงนะ
เอ๊ะมีอะไรหรือเปล่านะ
คือคือคือพ่
อ้าวพี่กิฟหายไปไหน
พี่กิฟมาแล้วพ่อเหนื่อยเหนื่อยมากเลยเฮ้ยพ่อคะอยู่นี่เอง
หายไปไหนมาล่ะลูกรักเนี่ย
หนูไปเข้าห้องน้ำมาก็เลยมาช้าขอโทษด้วยนะคะคุณพ่อหนูไม่ผิดกฎหรอกนะ
ทำไมไม่รีบทำธุระให้มันเสร็จฮะ
ถ้าหายไปแบบนี้อีกแล้วล่ะก็
ฉันจะหักเงินค่าขนมแกดีไหมเนี่ยกลับบ้านไป
โอ้โห
เขาด่าแรงจังเลยนะ
โอ้ยพี่กิฟผมเกือบซวยแล้วเนี่ยหายไปไหนมานะ
เอามาเลยนะยี่สิบบาทผมไม่ยอมหรอกแหมนะฉันกำลังมีความสุขดีเลยก็ขอบคุณมากเลยนะ
หลังอย่าทำแบบนี้อีกนะ
มาโมโหชะมัดเลยผ่านไปอีกหนึ่งวันแล้วสินะ
เมื่อไหร่พ่อจะเลิกตั้งกฎบ้าบอนี้สักทีนะ
ดูเหมือนว่ายิ่งนานวันเข้ากฎก็จะเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ
มาแล้วครับ
มาแล้วค่ะ
วันนี้จะมีกฎอะไรอีกเนี่ย
สวัสดีค่ะคุณพ่อกินข้าวหรือยังคะ
เอ๊ะอะไรอะไรพ่อ
วันนี้ฉันเห็นแกถือโทรศัพท์ทั้งวันเลยในโรงเรียนยายกิฟเอาโทรศัพท์มาให้พ่อซะแกไม่ควรใช้โทรศัพท์เพราะว่าแกยังเด็กอยู่เอามาเดี๋ยวนี้
โทรศัพท์หนูเหรอ
เอ๊ะเออได้เอามาเดี๋ยวนี้เลยนะแกจะใช้โทรหาใครแกไม่จำเป็นไม่ต้องเลยนะขอยึดไว้ก่อนตอนที่ฉันเป็นเด็กนะฉันไม่เห็นต้องใช้เลยเข้าใจไหมไปไปพักผ่อนได้แกเองนะห้ามกินขนมเป็นเด็ดขาดพวกขนมหวานน้ำตาลน้ำอัดลมห้ามเป็นเด็ดขาด
โอ้ยตายเหอะนับวันพ่อยิ่งให้กฎอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
สิฉันก็โดนยึดโทรศัพท์เลยอ่ะพ่อรู้แน่ๆเลยว่าพวกเราไปทำอะไรมาแบบนี้ไม่โอเคตอนนี้เนี่ยฉันโทรหาแฟนก็ไม่ได้เซ็งชะมัดเลยอ่ะเงินฉันก็ไม่มีแล้วนะ
เอ๊ะหมายความว่าไง
อะไรนี่มันจะไม่ให้เงินฉันงั้นเหรอสิก็ฉันไม่มีนะเข้าใจไหม
เฮ้ยทะเลาะอะไรกันนั่นนะฮะอย่าให้พ่อโมโหนะนี่เจ้าเด็กทั้งสองคนแกยังทะเลาะกันแบบนี้อ่ะนะพ่อจะไม่ให้ค่าขนมสักบาทเลยพรุ่งนี้นะงด
ท้ายแล้วพวกเขาเองก็ไม่ได้เงินสักบาทสักสตางค์
พ่อใจร้ายมากเลยนะไปนอนดีกว่า
วันต่อมาทั้งสองคนก็ไปโรงเรียนตามปกติแต่ว่าวันนี้ไม่ปกติก็คือคุณพ่อมาส่ง
ถึงโรงเรียนแล้วพวกแกรู้ไว้ซะด้วยนะว่ากฎข้อต่อไปก็คือห้ามกินขนมหวานรู้ไว้ด้วยโดยเฉพาะแกนะฉันเห็นขนมแกในกระเป๋าทุกวันเลย
พ่อครับนั่นมันเศษขนมเพื่อนเอามาทิ้งใส่ผมไม่กินหรอกนะ
พ่อครับไว้ใจพวกเราได้ค่ะพวกเราน่ะไม่กินขนมแน่นอน
โอเคดีเลยไปฉันไปทำงานแล้วเสียเวลาชะมัดเลย
แล้วเขาก็ขับรถออกไปพ่ออยู่เฉยๆหรอกนะนายน่ะมันน่ารำคาญชะมัดเลยไอ้น้องชายจอมบ้า
โอ้ยพี่สาวบ้าบอปีศาจหมูตอนเลยเข้าโรงเรียนเป็นคนเดียวเลยเอ๊ะเอ๊ะพ่อไม่อยู่พี่ไม่อยู่เอ้ยมันทางเราแล้วไปกินขนมกันดีกว่าจะกินช็อกโกแลตดูไบตั้งนานแล้วเฮ้ยน่ากินชะมัดเลยอะแบบนี้ต้องกดเยอะๆเลยโอ้โหมีครบทุกรสอ่ะ
โอ้งำงำอร่อยชะมัด
เอาไปฝากโตโต้ดีกว่าโตโต้เพื่อนรัก
อุ้ยฉันเบื่อน้องชายฉันมากเลยที่รัก
ไม่เอานะไม่เอานะอย่าทำหน้าบึ้งแบบนั้นมันจะหน้าแก่เอานะนี่เอาดอกไม้ของพี่พี่ให้นะ
หอมมากเลย
ดูเหมือนว่าเกตและกิฟนั้นจะออกนอกลู่นอกทางแล้วก็ผิดกฎของคุณพ่อ
เออ โตโต้โตโต้เขามีขนมมาให้นายด้วยแหละเอาเป้าเอาเป้าเลยขนมจากดูไบเลยนะแล้วเอามาให้นายโอ้สุดยอดไปเลยเพื่อนรักนายตลกชะมัดเลยโตโต้พวกเราไปนั่งกินตรงนั้นกันเถอะ
ขนม ดูเหมือนว่าพวกเขาจะมีความสุขกันมากๆและแล้ว
ไปนั่งด้านในได้เลยฉันมีโต๊ะที่หนึ่งอยู่
อเดะเฮ้เห็นหน้าน้องอีกแล้วน่าเบื่อชะมัดเลยอะ
นั่นพี่นายเหรอไปดีกว่านะคือคือไม่ยุ่งด้วยแล้ว
แกแอบกินช็อกโกแลตงั้นเหรอ
พี่ก็แอบมีแฟนเหมือนกันนั่นแหละเฮ้ยฉันจะบอกพ่อก็จะไปฟ้องพ่อเหมือนกัน
ฮะ ในที่สุดเด็กๆทั้งสองก็มาถึงที่นี่และพวกเขาเองก็ยังไม่หยุดทะเลาะกันจนกระทั่ง
ฉันจะไปบอกพ่อนี่แหละเฮ้ยเบาๆพ่อหลับอยู่แล้วพี่จะบอกพ่อไหมอ่ะพี่ก็คงไม่บอกหรอกนะเอาเป็นว่านะฉันมีแผนดีๆแล้วตอนที่พ่อหลับอยู่เนี่ย
เอ๊ะ ฉันจะไปโทรศัพท์โทรหาแฟน
โอ้ ก็ใครบอกให้พ่อมายึดโทรศัพท์ฉันล่ะ
แล้วฉันเนี่ยจะเอาโทรศัพท์ไปโทรหาแฟนให้แฟนของฉันเนี่ยที่รักช่วยซื้อช็อกโกแลตมาหน่อยได้ไหมฉันจะเอาให้น้องชายฉัน
เฮ้ยโอ้ช็อกโกแลตเออช็อกโกแลต
ใช่แล้วก็นายมาบ้านฉันเลยนะ
โอ้สุดยอดไปเลย
แต่ว่าพ่อฉันนอนหลับอยู่อันนะเอาล่ะเรา
โอ้เย่
win-win ทั้งคู่นะฉันก็จะไม่บอกพ่อเรื่องเธอกินช็อกโกแลตแล้วนายเองก็ห้ามบอกว่าฉันเอาแฟนมาบ้านโอเคไหมเหมือนว่าทั้งสองพี่น้องนี้ได้ตกลงกันในที่สุดแฟนของพี่สาวก็มาถึงบ้าน
ดู
ขนมมาแล้ว
โอ้ที่รักผ่านเข้ามาได้ไงเนี่ยสุดยอดไปเลยนะ
โอ้นะพวกพี่จะไปไหนก็ได้นะผมจะกินขนมอ่ะ
เยอะแบบนี้เนี่ยใครจะไปกินหมดเนี่ยอืมก็ผมนี่ไงเอออร่อยชะมัด
โอ้ยง่วงนอนชะมัดเลย หอมอะไรเนี่ยโอ้ยหิวข้าวชะมัดเลยเอ๊ะลูกฉันหลับหรือยังเนี่ยไปดูลูกดีกว่า
และแล้วพ่อของเขาก็จะได้รู้ความจริง
เออนั่นเสียงอะไร
เสียงอะไรเฮ้ยนั่นใครอ่ะเฮ้ย
เอ๊ะสนุกจังเลย
สนุกจังเลยอะไรกันเนี่ยพ่อพ่อพ่อ
นี่ ลูกๆทำอะไรเนี่ยฮะกินช็อกโกแลตงั้นเหรอเฮ้ยนั่นใครนะฟังฉันใช่
น่ะ
พ่อตาครับเอ้ย
ไหมได้เฮ้ย
เฮ้ยพ่อจะทำอะไรอ่ะ
เออพ่อจ๋า
ฉันจะส่งแกไปห้องดำกันยังไงล่ะพวกไม่เชื่อฟังต้องอยู่ในนี้
และนี่ก็คือห้องทำโทษของเด็กๆที่ไม่ยอมเชื่อฟัง ไม่น่าเชื่อพี่เลย
ขอให้ผม
คัดกอไก่อยู่ในห้องดำนี่นะเฮ้ยอีกไม่กี่วันฉันก็จะได้ออกแล้วฉันจะอดทนไว้แล้วในวันที่พวกเขาออกจากห้องดำพวกเขาก็ได้กลับบ้านคุณพ่อก็ได้มารับ
โอ้พี่น่ะ
พี่ว่านะพ่อต้องเลิกทำแบบนี้ได้แล้วมันไม่ยุติธรรมสำหรับเราเลย
มาแล้วเหรอเฮ้ย
พ่อคือคุณพ่อคะตอนนี้พวกเราโอเคขึ้นแล้วพวกเราขอโทษด้วยนะครับ
เออแบบนี้ค่อยยังชั่วหน่อยไปกลับบ้านขึ้นรถกัน
ระหว่างที่คุณพ่อขึ้นรถไปนั้นเขาเองก็ได้ทำเอกสารบางอย่างตกเอ๊ะเอกสารอะไรเนี่ยเอ๊ะเกี่ยวกับขนมหวาน
เอ๊ะ
อะไรกันทำไมคุณพ่ออ่านเกี่ยวกับพวกนี้ล่ะเหมือนว่าคุณพ่อเองก็มีเรื่องลี้ลับบางอย่างที่ซ่อนไว้อยู่และวันนั้นพวกเขาก็มาถึงที่บ้านในตอนกลางคืนนั้นเขาและน้องก็ได้ตัดสินใจ
ล่ะ คุณพ่อนี่ทำตัวน่าสงสัยชะมัดเออพี่สงสัยพ่อเหรอแล้วสงสัยว่ายังไงอ่ะ
และ ก็นายคิดดูสิคุณพ่อน่ะอ่านเกี่ยวกับขนมหวานนะเพราะฉะนั้นแล้วล่ะก็คืนนี้พวกเราจะบุกไปห้องคุณพ่อยังไงล่ะนายเห็นด้วยไหมล่ะ
เอ้ยไม่เอา
ถ้าเราโดนจับไปห้องดำอีกฉันว่ามันก็คุ้มนะถ้าเราจะเสี่ยงน่ะคุณพ่ออาจจะซ่อนอะไรอยู่ก็ได้
ล่ะ ไม่เอา
เฮ้ยตามมาเถอะนะ
เออ
เอ๊ะทางเข้าห้องคุณพ่อมีขนมจริงๆด้วย
เอ๊ะอันนี้หอมจัง
เอ๊ะอันที่เรากินเลยนี่
อันนี้ผมก็ชอบแฮะ
แปลกจังเลยอะเดินเข้าไปดูกันเถอะในที่สุดเด็กๆก็เห็นตอนที่คุณพ่อกำลังกินอาหาร
เอ๊ะ
เฮ้ยไอ้ตายเหอะความลับฉันแตกหมดรีบกินดีกว่างำงำ
คุณพ่อ
ทำไมทีคุณพ่อถึงกินของที่ไม่มีประโยชน์ได้ล่ะฮะและแบบนี้มาออกกฎกับพวกหนูได้ยังไงกัน
อ๋อนั่นสิ
โอ้พ่อขอโทษนะจริงๆแล้วพ่อนะโคตรอ่อนแอเลยตั้งแต่แม่ตายไปฉันก็อยากจะเข้มแข็งเพื่อที่จะเลี้ยงพวกแก
เออก็เลยออกกฎมาแบบนี้สินะ
ใช่ไงล่ะฉันมันผิดเอง
แบบนี้แล้วเราก็เราต้องมาคุยกันดีๆนะคะคุณพ่อ
เอาล่ะยังไงซะพวกแกก็รู้แล้วฉันขอยกเลิกกฎนะฉันขอโทษพ่อก็จะไม่ทำอีกแล้วแหละเอาเป็นว่ามากินด้วยกันกันเถอะ
เย้ แท้จริงแล้วคุณพ่อของพวกเขานั้นเป็นคนใจดีมากๆแต่เพียงเพราะว่าภรรยาของเขาได้เสียชีวิตไปเขาจึงอยากให้ลูกๆนั้นเติบโตเป็นผู้ใหญ่
พ่อก็แค่อยากจะให้เราเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่แข็งแกร่งต่างหากและตอนนี้ผมก็ได้พ่อคนเดิมกลับมาผมมีความสุขที่สุดในโลกเลยตอนนี้
ฉันก็มีความสุขเหมือนกันค่ะเอาละค่ะละครก็ได้จบลงไปแล้วนะคะขอบคุณน้องๆมากๆเลยนะที่มารับชมพี่อายเอ๊ะว่าแต่ว่าน้องๆที่บ้านเนี่ยมีใครที่คุณพ่อคุณแม่ออกกฎแบบนี้บ้างไหมคะสำหรับวันนี้พี่อายก็ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย
เอ๊ะ Candy Pinky.